สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนกอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะ เรามาดูกันเลยว่าพลังงานของคุณกับเขาในช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณเป็นเช่นไรบ้าง ตามหัวข้อเลยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณก่อน เนาะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ขึ้นไพ่ The Hierophant นะคะ ค่อนข้างนิ่งๆเงียบๆนะคะ คนคนนี้ นกว่าเขากำลังดูคุณอะ โอ้10 ดาบ เขารู้สึกยังไงกับคุณ นกมองว่าเขากำลังเรียนรู้คุณอยู่นะคะ เรียนรู้แล้วก็ศึกษาตัวตนของคุณอยู่ แล้วก็ คือตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ละเอียดหรือว่าค่อนข้างช้าในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะขึ้น10 ดาบอะพลังงานตัวตนของเขาอะนกมองว่า <laughs> เดี๋ยวนะคะ คอแห้งค่ะ คือนกมองว่าคนคนนี้เขาน่าจะเคย ผิดหวังนะคะ เสียใจเจ็บหนักมาในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นน่ะ การที่เขาจะตัดสินใจนะคะ จริงจังแล้วก็ชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งอ่ะ เขาจะต้องมั่นใจมากๆเท่านั้นนะคะ พลังงานของเขา เขาจะต้องมั่นใจว่า มันใช่แล้วจริงๆอ่ะ นะ มันไม่แปลกนะคะ ที่ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ชัดเจน เพราะเขาค่อนข้างที่จะช้าในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ ขอดูนะคะว่า ความสัมพันธ์ ของคุณและเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ เขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ นกมองว่าเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ ดีนะคะ เพียบพร้อมในสายตาเขาเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ น่าหวงแหนนะ นกมองว่าเขาค่อนข้างที่จะ หวงแหนคุณนะแล้วก็ชื่นชมในตัวคุณ ความเก่ง ความสามารถนะคะ หรือตัวคุณเป็นคนที่ จิตใจดี เนาะ แล้วก็ เหมือนเข้าใจชีวิตแล้ว เขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ เขาประทับใจในตัวคุณมากๆเลย สถานะความสัมพันธ์นะตอนนี้นกมองว่ายังอยู่ในลักษณะของคนคุยเนาะ ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน แต่สิ่งที่ เขารู้สึกกับคุณคือเขาก็หวงแหนคุณนะ ขึ้น The Devil เนี่ย คือคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมมากๆเลย อาจจะ ทั้งด้านจิตใจแล้วก็ตัวตนของคุณด้วย ที่ใครเห็นก็อยากที่จะครอบครองคุณนะคะ ใครได้คุณไปเป็นคู่ชีวิตเนี่ย โคตรโชคดีเลยในสายตาเขา หึงหวงคุณด้วยนะคะ ขึ้นไพ่เดวิลเนี่ย เหมือนมีความรู้สึกเสน่หาพิศวาสในตัวคุณด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า มีพลังงานของชาวราศีกัน ราศีพฤษภ ราศีมังกร ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน แล้วก็ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ คือตัวเขาเนี่ยพลังงานตัวเขานกมองว่าเขาก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนแล้วนะ เพราะว่าขึ้นไพ่ใบนี้ค่ะ นะเขาก็อยากที่จะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งแล้วนะคะ อยากมีคู่ชีวิต แต่ต้องเป็นคนที่เขารู้สึกว่า เสมอกัน เนาะเสมอกันในที่นี้อาจจะเป็น ความคิดนะคะ จิตใจความรู้สึก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ จริงๆเขาต้องการนะคะเขาต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเขาต้องการที่อยากจะสร้างครอบครัวนะคะคนคนนี้เพียงแต่ว่า เขาอาจจะช้าในเรื่องของการที่จะ เรียนรู้ความสัมพันธ์นั้นๆเนาะ เขาต้องมั่นใจแล้วก็ เชื่อมั่นแล้วว่าความสัมพันธ์นั้นใช่จริงๆเขาถึงจะชัดเจนนะสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ยนกมองว่า ถ้าคุณเพิ่งเจอกันนะคะ เพิ่งเจอกันหรือว่าเพิ่งสานความสัมพันธ์กันยังไม่นานพอนะน่าจะเป็นในเรื่องของแรงดึงดูดที่เขามีให้กับคุณนะตอนนี้เนาะ แต่มันสามารถนำไปสู่การเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนได้ในอนาคตนะคะ คุณอาจจะต้องให้เวลาเขานิดหนึ่ง อาจจะด้วยความช้านะคะของตัวเขาเองเนาะหรือตัวเขาเคยเจ็บหนักในอดีตมานะเพราะว่าขึ้น10ดาบเนี่ยมันก็เลยทำให้ช้าไปอีก เนาะ ขอดูนะคะว่า เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาจะทำอย่างไรคะคนคนนี้ เด็กดาบนะคะชาว ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะคะคนคนนี้ เขาจะทำอย่างไรกับคุณ นกว่าคนคนนี้เขาก็รู้สึกตกหลุมรักคุณนะคะถูกใจคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วแหละ มันมีความเป็นไปได้นะที่คุณและเขาจะนำไปสู่การแบบคบกันในรูปแบบที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนในอนาคตได้เพราะมันคือไพ่10เหรียญ เนาะ นกมองว่าคนคนนี้เขาก็กำลังดูคุณอยู่แล้วเขาก็รู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ใจดีอ่อนโยนนะคะแล้วก็ ห่วงใยเขาเสมอ เขาสัมผัสได้นะคะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี นะแล้วก็ปรารถนาดีกับเขามากๆเลยอันนี้เขารู้ได้นะคะสัมผัสได้ เขาเห็นคุณค่าในตัวคุณอย่างแน่นอนคุณคนนี้ เขาจะรู้สึกผูกพันกับคุณไปเรื่อยๆนะคะ ในตลอดระยะเวลาที่คุณและเขาคบกันเนี่ยนะเขาก็จะรู้สึกดีกับคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ขึ้นมาอีกแล้วนะคะนี่นกสับไพ่แล้วนะThe Sun สิ่งที่เขาจะทำนกมองว่าถ้าถึงเวลาที่เหมาะสม นะขึ้น8เหรียญเนี่ยมันจะเป็นไปตามสเต็ปของความสัมพันธ์นะคะก็คือค่อยเป็นค่อยไปนะคะคนคนนี้อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เร็วนักนะคะในเรื่องของการที่เขาจะ ชัดเจนกับใครสักคนหนึ่งแต่ว่า พอถึงวันหนึ่งยิ่งเขาได้รู้จักคุณ สัมผัสตัวตนของคุณเขาก็ยิ่งรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เขาจะทำนะคะเขาจะตัดสินใจที่จะชัดเจนกับคุณ นะคะแล้วก็เขาเริ่มที่จะ มองอนาคตที่มีคุณอยู่ในนั้นด้วยกันด้วยนะคะเนี่ยขึ้น3ไม้ก็คือเขาเริ่มที่จะคิดถึงเรื่องการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะการขยับขยายความสัมพันธ์การพัฒนาความสัมพันธ์ดูสิคะ คือยิ่งนานวันน่ะเขายิ่งรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็หวงแหนคุณนะคะไม่อยากที่จะเสียคุณไปดูสิคะ เขาจะรักคุณมากขึ้นเรื่อยๆนะต้องบอกอย่างนี้เลยแล้วก็คุณก็มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้ด้วยเพราะว่าตัวเขาเองก็เหมือนกับความรู้สึกมันเต็มที่แล้วอะค่ะนะความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณในใจอะมัน มากขึ้นเรื่อยๆมันล้นใจอะต้องบอกอย่างนี้แล้วก็ เขาจะ ขอคุณชัดเจนในที่สุดนะคะเพราะว่า เหมือนกับว่า ไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ ขึ้นสี่เหรียญแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็พร้อมแล้วที่จะมีครอบครัวด้วยคือขอเป็นคนรักหรือว่าจริงจังชัดเจนในบางท่านบางคนเนี่ยอาจจะเป็นถึงขั้นแบบ มั่นหมายแต่งงานเลยนะ ไม่ต้องเป็นคนรักกันแต่ ขอแต่งงานเลยนะคะในบางท่านบางคนนะ จะเป็นในลักษณะแบบนี้เพราะว่า นกเห็นไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ของครอบครัวเลยนะคะ เนี่ยไพ่ของการมั่นหมายแต่งงานนะคะการเป็นคู่ชีวิตของกันและกันเลยอะค่ะเนาะ แต่บางท่านบางคนก็อาจจะเป็นในแบบคนรักจริงจังชัดเจนนะคะครอบครัวรับรู้ ว่าเขากำลังคบกับเราครอบครัวเราก็รับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับรู้ความสัมพันธ์นี้นะคะนี่คือสิ่งที่เขาจะทำนกมองว่ามันมีความเป็นไปได้นะคะความสัมพันธ์นี้เนาะ ค่ะขอดูค่ะว่า ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณค่ะ ถ้าเขาบอกคุณได้นะเขาอยากจะบอกอะไรคุณ สองถ้วยเขารักคุณนะคะ เขาตกหลุมรักคุณขึ้นทุกวันทุกวัน คุณคือคนที่ใช่คนที่เขาปรารถนา แต่ความรักความสัมพันธ์ในอดีตก็ทำร้ายเขาเหลือเกินนะคะทำให้เขาอะ ในบางครั้งอะเขาไม่กล้าที่จะรักเขาไม่กล้าที่จะ ทุ่มเทในความรักหรือว่าเขามีความกลัวในเรื่องของความรักไปเลยนะคะคนคนนี้เขากลัวว่าเขาจะต้องถูกทิ้งให้โดดเดี่ยวเดียวดายอีก เขาอยากจะบอกคุณว่าความรักเป็นสิ่งที่เขาปรารถนานะคะ เป็นสิ่งที่เขาปรารถนาแต่อีกมุมหนึ่งก็คือเขากลัวเหลือเกิน เขากลัวว่าความสัมพันธ์นะคะความรักที่เขาปรารถนาเนี่ยมันจะไปไม่ถึงจุดหมายนะคะเห็นไหมคะต้นไม้ต้นนี้มันแห้งเหี่ยวไปซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยนี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ในความที่อยากจะรักในความรักที่เขามีให้คุณเขาก็มีความกลัวอยู่ ณตอนนี้ความสัมพันธ์ที่มีอยู่ระหว่างคุณและเขาเขาก็มีความสุขมากๆเลย ต่อให้เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนหรือว่า เป็นความสัมพันธ์ที่มัน ใช่มันยังไม่ได้ชัดเจนอะแต่เขาก็รู้สึกว่าเขามีความสุขณตรงนี้มากๆนะคะKing of Cups เขารักคุณเขารู้สึกดีกับคุณนะคะ เขารู้นะคะว่าคุณต้องการความชัดเจนอะแล้ววันหนึ่งเขาจะตัดสินใจที่จะชัดเจนคุณอาจจะมองเขาเป็นคนที่เจ้าสำราญนะคะดูแบบว่า แคร์ความรู้สึกตัวเองเป็นหลักหรือไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับอนาคตของเราเลยแต่จริงๆไม่นะคะ ไม่นะเขากำลังเรียนรู้คุณอยู่ในวันหนึ่ง เขาจะต้องตัดสินใจ ที่จะชัดเจนกับคุณอยู่แล้วนี่คือ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณเขาอยากจะบอกว่าขอให้มีความสุข กับตรงนี้ ทำให้ดีที่สุด เขารู้ด้วยนะคะว่าคุณต้องการความชัดเจนอะเดี๋ยวนกขอขยาย Queen of Swords หน่อย6เหรียญ เขาไม่ได้มีใครนะคะต่อให้ความสัมพันธ์นี้ตอนนี้มันยังไม่ชัดเจน เขาก็มีแค่คุณ คุณอาจจะดูว่าเขาเจ้าเสน่ห์เขาอาจจะมีตัวเลือกมีช้อยในชีวิต มีคนเข้าหามากมายอาจจะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาเสน่ห์ของเขา เขาไม่ได้สนใจใครนะคะเขาสนใจแค่คุณ จริงๆนะคะอันนี้คือไพ่ขึ้นมายืนยันนะคะเนี่ย มาดูค่ะว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้กับความสัมพันธ์นี้เนาะมาดูกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวนกขอเก็บก่อน สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์นี้เร็วๆนี้เลยนะคืออะไรคะ ยิ่งรู้จักกันนานยิ่งผูกพันยิ่งห่วงใย ยิ่งรักกันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ต่อให้คุณอยู่ห่างไกลกันนะในบางท่านบางคนอยู่ไกลกันนะคะแต่เป็นความรักที่ไม่เคยปล่อยมือกันเลย จะยิ่งห่วงใยจะยิ่งผูกพันนะคะแล้วก็มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน ยิ่งเห็นถึงความพยายามของคนทั้งคู่ ที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้ The Wheel of Fortune ค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้กับความรักของคุณเนี่ยนกมองว่า เขาจะพยายามกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้น การ take action ของเขาจะมากขึ้นนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นเพราะอะไร เนี่ย The Wheel of Fortune นะคะขึ้นมาตรงกับ The Hermit เขาอาจจะเงียบๆนิ่งๆก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีการแบบ take action อะไรมากมายมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะดูสิคะ Knight of Swords เนี่ย อาจจะเป็นการเดินทางมาเจอคุณหรือว่า เป็นการพยายามในความสัมพันธ์นี้การแสดงออกนะคะให้คุณได้เห็นนะคะว่าเขาอะจริงจังกับคุณนะ คุณอาจจะแปลกใจนะคะว่า เอ้าทำไมดูพยายามมากขึ้นทำไมดูจริงจังมากขึ้นก่อนหน้านี้ยังเห็นแบบไม่อะไรเลยนะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนกเห็นถึง ความพยายาม นะคะ ที่เขาจะทำให้กับคุณ The Lover นะคะ เริ่มที่จะ อย่างที่นกบอกอะว่าเขาเริ่มที่จะตกหลุมรักคุณมากขึ้นเรื่อยๆเขาจะเริ่มแบบ หลงไหลคุณรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่มากขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วเขาอะเหมือนกับว่า อยากจะแสดงความรักอะค่ะ ยิ่งห่างไกลกันยิ่งรักแล้วก็คิดถึง ยิ่งดูจริงจัง คำพูดคำจาน่าจะชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเนาะขอดู5ไม้ค่ะ คุณอาจจะคุยกับคนในเครื่องแบบต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะหรือ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการรักษาเยียวยานะคะ เชื้อเพลิงก็ได้นะคนคนนี้มีพลังงานของชาวราศีเมถุนค่ะ คือมันเหมือนกับอย่างนี้นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นกมองว่าเขา ก็ติดอยู่กับพลังงานเดิมๆนานละคนคนนี้ เขาติดอยู่กับพลังงานเดิมๆนานละความเจ็บปวดความเสียใจความผิดหวังถูกทอดทิ้งอะไรก็ตามนะคะมันเหมือนกับเขาเริ่มที่จะเคลียร์พลังงานความกลัวในใจของตัวเองเนี่ย ออกไปได้เรื่อยๆ แล้วเขาก็ยิ่งเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็เลยรู้สึกว่าคุณใช่หรือว่าตัวคุณเนี่ยแหละนะคะที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณใช่คุณคือคนที่เขาอยากจะ เป็นคนรักนะคะได้มาเป็นคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยิ่งเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นนกเห็นถึงความชัดเจนที่เขาจะแสดงออกแล้วก็ความรู้สึกที่เขาเปิดใจให้กับคุณมากขึ้น เนาะ หรืออะไรก็ตามนะคะที่เคยทำให้เขากลัว ติดอยู่กับความเจ็บปวด เขาก็เริ่มที่จะปลดปล่อยตัวเองออกมาได้นะคะแล้วก็เป็นอารมณ์แบบว่าหวงแหนคุณมากขึ้นคลั่งรักคุณมากขึ้นจริงๆนะคะคนคนนี้ ทั้งรักทั้งสิเนหาเลยนะคะคนคนนี้แล้วก็มีความสม่ำเสมอกับคุณ เขาจะเหมือนกับตั้งใจในความสัมพันธ์นี้ขึ้น8เหรียญนะเห็นไหมคะคือแบบว่า ตั้งใจนะแล้วก็สม่ำเสมอกับคุณมากๆคุณจะรับรู้แล้วก็รู้สึกได้ว่าเขาจริงจังมากขึ้น เหมือนเขาจะเปิดเผยตัวตนของเขามากขึ้นมีอะไรก็เปิดใจคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้เขาอาจจะ ไม่ค่อยพูดเรื่องของเขาให้เราฟังเขาอาจจะพูดมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นสัญญาณบางอย่างว่าเขาเริ่มที่จะเปิดใจให้กับคุณมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะแล้วก็เป็นอารมณ์แบบโอ้โหสิเนหาพิศวาสนะคะคลั่งรักคุณหนักมากแล้วก็หวงแหนคุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวเป็นดวงของเราเองเลยแอดไลน์มาได้ค่ะตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ ขอให้ทุกคนนะคะสุขสมหวังเจอกับความรักที่ดีงามเจอกับความรักที่ คู่ควรกับหัวใจของคุณนะคะ หัวใจของคุณมีคุณค่าอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็ควรค่ากับความรักที่ดีอย่างแน่นอน ขอให้คุณเชื่อแล้วก็ศรัทธานะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ